สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ มีข่าวดีมาบอกผู้สูงอายุครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถกดอ่านข่าวนี้ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เราแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ก็คือเมื่อวานนี้ครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โพสต์ข่าวทางเพจว่า หัวข้อหัวข้อข่าวก็คือวราวุธยืนยันพมชงครม.พิจารณาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันบาททั่วหน้า อยู่ขั้นตอนรอความเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดครับ หัวข้อข่าวก็คือวราวุธยืนยันพมชงครม.พิจารณาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันบาททั่วหน้าอยู่ขั้นตอนรอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ก็คือเมื่อวานนี้ครับ ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในวงเล็บรมวจุดพมให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานทั่วหน้าพศจุดๆที่จะให้ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือน ไว้ก่อนหน้านี้ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ อยากขอให้นึกถึงรายได้ของภาครัฐด้วย อย่างไรก็ตามปัจจุบันมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดคือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ พัน บาทต่อเดือน ซึ่งใช้งบเกือบ หนึ่งแสนล้านบาท ถ้าปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแบบทั่วหน้า พัน บาท ตามที่กระทรวงพมได้เสนอให้กับคณะรัฐมนตรีในวงเล็บครม.พิจารณานั้น จะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท ดังนั้นต้องดูและรับฟังความเห็นจากสำนักงบประมาณ แต่ถ้าเพิ่มเงินเป็น สามพัน บาททั่วหน้านั้นต้องใช้งบต้องใช้งบกว่า ห้าถึงหก แสนล้านบาท ซึ่งวันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ ดังนั้นถ้าให้เงิน สามพัน บาทแล้วจะก่อให้เกิดปัญหาในส่วนอื่นๆ ที่จะต้องใช้งบประมาณ ตนคิดว่าเราควรดำเนินการทีละขั้นตอนดีกว่า หากประเทศไทยมีเศรษฐกิจดีขึ้น และมีงบประมาณเพียงพอที่จะให้เงิน สามพัน บาท ทางกระทรวงพมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งวันนี้เรามีรายรับไม่เพียงพอที่จะมาสนับสนุนรายจ่ายที่จะเกิดขึ้น นายวราวุธกล่าว ขณะนี้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีได้เสนอเรื่องปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแบบ ทั่วหน้า หนึ่งพัน บาท ตามที่กระทรวงพมเสนอให้ครม.พิจารณาแล้ว และอยู่ขั้นตอนที่ครม.จะขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมถึงกระทรวงการคลัง ขอย้ำว่าขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดก็เป็นข่าวดีจากกระทรวงพมนำมาแจ้งผู้สูงอายุวันนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นข่าวดีครับ ส่วนจะดีมากกว่านี้ก็ต่อเมื่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาแล้ว และเสนอเรื่องกลับมายังครม.และเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ และครม.อนุมัติ นั่นจะดีมากกว่าวันนี้ วันนี้ก็ดีแล้วครับที่มีการชงเรื่องไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวผู้สูงอายุไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ